เก่าในปี พ.ศ. 2565 หรืออีก 11 ปีข้างหน้า อัตราการเพิ่มของประชากรใกล้เคียงกับศูนย์หรืออัตราการเกิดในแต่ละปีจำนวนใกล้เคียงกับอัตราการเกิดแต่ละปี ดังนั้นทราบแล้วว่าปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเกิดของประชากรที่ค่อนข้างคงที่ สาเหตุเนื่องจากมาจากประเทศไทยมีนโยบายในการคุมกำเนิดที่ได้ผลดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้หญิงไทยในวัยทำงานมีแนวโน้มที่จะแต่งงานช้าและเป็นโสดมากขึ้น ตลอดจนโครงสร้างของสังคมที่เปลี่ยนมาเป็นแบบครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นจนมีภาวะต้นทุนของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดจนการเลี้ยงดูบุตรที่มากขึ้นตามไปด้วย เป็นต้น ทั้งนี้พบว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่สังคมของผู้สูงอายุในอนาคต โดยประชากรในวัยเด็กจะลดลงในขณะเดียวกันประชากรผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปจะเพิ่มมากขึ้น จากกราฟจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของจำนวนประชากรของประเทศไทยทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและลดลงและจำนวนของประชากรในวัยเด็กมีแนวโน้มจะลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ประชากรวัยสูงอายุมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ถ้าหากจะเขียนพีระมิดโครงสร้างประชากรตั้งแต่ปัจจุบันและอนาคตเปลี่ยนแปลงดังนั้น จากภาพจะเห็นได้ว่ารูปแบบพีระมิดประชากรเปลี่ยนจากพีระมิดแบบคงที่จะเป็นพีระมิดแบบเสถียรหรือพีระมิดระฆังคว่ำและพีระมิดแบบหักตัวหรือแบบดอกบัวตูมตามลำดับทั้งนี้ประเทศไทยเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2533 จนถึง พ.ศ. 2553 ในอัตราส่วนเกือบเท่าตัว ซึ่งจากสำรวจของประชากรของประชาชาติพบว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทยนี้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นหรือใช้เวลาเพียงประมาณ 20 ปีในการเพิ่มสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุเป็นเท่าตัวในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 70 ปีขึ้นไป สาเหตุที่ประชากรผู้สูงอายุของไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น เนื่องจากประเทศไทยมีระบบการแพทย์สาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยเท่าเทียมกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ประชากรมีความรู้เกี่ยวกับภาวะโภชนาการที่ดี ตลอดจนมีการดูแลรักษาสุขภาพที่ดีและนิยมหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมากขึ้น เป็นต้น ครับ